เธอชอบมาถามว่าฉันนั้นรักเธอแค่ไหนเธอชอบสงสัยในเวลาที่เราไม่ได้เจอ ว่าฉันนั้นคิดถึงเธอหรือเปล่า
สิ่งที่ฉันทำมันยังฉันไม่พอใช่ไหมไม่สงสัยในเวลาที่เรานั้นต้องห่าง ว่าเธอนั้นยังสำคัญหรือเปล่า
ฉันควรทำยังไงควรจะพูดยังไงให้เธอเชื่อใจ
ฉันยังทำยังไง งั้นจะทำแบบนี้ละกัน
ฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวันและความคิดถึงเป็นเพลงให้ฟัง
ให้ซึมซับเข้าไปในใจจนเธอเลิกนึกถึงฉันไม่ได้
ฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวันจนวันสุดท้ายที่ได้พบกัน
ให้ซึมซับเข้าไปในใจ เธอนั้นไม่สงสัยในฉันอีกแล้ว
ให้พูดว่ารักเธอก็ฟ้ายังดูจะกลัวแต่กลัวจะว่าไปจนเธอนั้นจะรำคาญ
พูดว่ารักจริงก็ไม่มีไรพิสูจน์แต่เพียงแค่ลมปากอาจหายไปเป็นสายดู
ฉันควรทำยังไงควรจะพูดยังไงให้เธอเชื่อใจ
ฉันยังทำยังไง งั้นจะทำแบบนี้ละกัน
ฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวันและความคิดถึงเป็นเพลงให้ฟัง
ให้ซึมซับเข้าไปในใจจนเธอเลิกนึกถึงฉันไม่ได้
ฉันจะบอกรักให้เธอฟังทุกวันจนวันสุดท้ายที่ได้พบกัน
ให้ซึมซับเข้าไปในใจจนเธอนั้นไม่สงสัยในฉันอีกแล้ว จนเธอ
ไม่สงสัยในฉันอีกแล้ว
อะไร ขำอะไรล่ะ อาจเป็นเพราะเราได้สบสายตากันในวันนั้น หัวใจของฉันก็สั่น เพราะเธอเพราะอะไร เป็นแค่ความบังเอิญหรือฟ้ากำหนดตั้งใจ แค่มีเธอใกล้ๆเธออยากจะรู้ไหมว่าใจฉันมันไหวไม่เป็นอย่างเคย
มีเวทมนต์สะกดเอาไว้วันเวลาทุกวินาทีก็มีความหมายเมื่อเธอเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของฉันไปตลอดกาล
ก็ไม่รู้มันเรียกว่ารักหรือเปล่าที่มันกำลังก่อตัวขึ้นภายในใจ สิ่งเล็กๆที่มีกันวันนั้นรักที่สูงจนกลายเป็นหมื่นพัน
ก็แต่ที่ฉันมีเธอข้างกายไม่ว่าโลกนี้จะพาเราไปที่ใด
เธอไม่ยอมแค้นฉันคอยกอดเธอไว้
Beat on my mind.
What you say baby?
ก็ไม่รู้มันเรียกว่ารักหรือเปล่าที่มันกำลังเกิดตัวขึ้นภายในใจของเรา
สิ่งเล็กๆที่มี
วันนั้น
รักที่สูงจนกลาย
เป็นหมื่นพัน ก็แค่ที่ฉันมีเธอข้างกาย
ไม่ว่าโลกนี้จะพาเราไปที่ใด จะไม่ยอมแพ้ฉันคอยกอดเธอไว้
Beat on my mind.
You've been on my mind.
เราต้องฟังเดี๋ยวพี่จะไม่เสีย
เพื่ออะไร
ไม่รู้
ไปกลับ
กลับเย็นดีกว่าครับ
เมื่อกี้ครับเป็นเพลง
ตกลงจะกลับหรือไม่กลับ
ก็เดินไปด้วยพูดไปด้วย
อ๋อโอเค
ไม่กลับนะ
ไป
แล้วซันต้าก็หอมแก้ม
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย จริงเหรอ ว้ายจริงนะว่าไป จริงไหมเนี่ย
จริง
ในเพลงเหรอ
ไม่เมื่อกี้เขาคุยกันใช่ไหม
เขาคุยกันแล้วอยู่ดีเขาจุ๊บกันอะนะ
ก็ คือดูอยู่หลังเวทีก็เอ้ยเขากรี๊ดอะไรกันเยอะแยะมาอะไรเงี้ยอยู่ดีๆพี่แซนต้าหอมแก้มพี่เพิร์ธนะครับจุ๊บหนึ่งปุ๊บแล้วพี่เพิร์ธปุ๊บจุ๊บหน้าผากพี่แซนต้าวะ ฟ้าลิขิต
จริงไหมเนี่ย
ใช่จริง
หุย บ้านะ
หวังใช่ไหมล่ะหวังใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้เลยด้วย แนะนำตัวกันดีกว่าเรายังไม่แนะนำตัวเลย เผื่อมีคนไม่รู้จักเราไงพี่จ๋า
ครับผม
สวัสดีครับผมเจมีไนน์ครับ
ผมว่าคนมาวันแรกน่าจะรู้ชื่อผมแล้ว
ยังไง
ผมชื่ออะไรครับ
ไม่ใช
อ้าว่ผมไม่ใช่โหตายแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> พอดีกว่างั้นไม่ต้องรู้จักดีกว่าเพราะว่ามันจะเขินไป
วันนี้ต้องมีชื่อใหม่
ผมจัสตินใช่ไหม
จัสตินอะไร
จัสตินเลย อันนี้เบาหน่อยแสดงว่าลืมละ สวัสดีครับโฟร์ทครับ
หรืออีกชื่อหนึ่งนะครับผมน้องกีวี
ใช่แล้ว
มาก
ก็เมื่อกี้เป็นเพลงซึมซับนะครับกับเพลงไม่รู้ว่าเรียกรักหรือเปล่า
อ่ะ อะไรนะ
ไม่รู้ว่าเรียก อันนี้ขอสนุกสนานหน่อย
เออเออเออไม่รู้ว่าเรียกว่ารักหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าเรียกว่ารักหรือเปล่าใช่ครับเป็นซิงเกิลของพวกเราเองครับ
เออ ถูกต้องครับ
ก็เป็นเพลงรักหวานๆซึ้งๆครับอยากมอบให้ทุกคนที่นั่งอยู่บนฮอนี้เลยครับ
ใช่ครับใช่ใช่
ใช
<laughs> อ่าใช่ใช่อ่ะมีผมมีเรื่องหนึ่งอยากคุยกับคุณ
่ ว่า
คุณคิดยังไงทำสีผมนี้ มันหล่อนะมันหล่อคือมันหล่อมากๆแล้วก็แบบเออเปลี่ยนลุคแล้วมันแบดดีอะแบบเออ
คิดว่า ไม่รู้ว่าทุกคน
คือทำไมถึงเลือกสีนี้
ชอบไหม
ทำไมถึงเลือกสีนี้
ดีใจเหมือนกันก็อยากแบบทำอะไรที่จริงอ่ะผมเป็นคนที่ชอบลองอะไรใหม่ๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็กลัวเหมือนกันตอนแรกไม่รู้ว่ามันจะเข้ากับหน้าไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าสีสีมันก็ออกทองทองหน่อยแต่ว่าพอดูกระจกแล้วเอ้ยอันนี้มันหล่อว่ะอะไรเงี้ย
อ่ะ นี่ โอ้โหไม่ทำไม่ตัว
เออ
เออ
ขอโทษที่เอ่ยนะเราเล่นเราเล่นนะ
ไม่ไม่ได้ล้อเล่น
ใช่ครับ ก็นั่นแหละก็อยากทำอะไรใหม่ๆอยากให้แบบ
อ่า
เออ ครั้งเนี้ย LL เป็นครั้งที่3ของเราแล้วคอนเสิร์ตเป็นครั้งที่4 5 6ของเราแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่า มันต้องมีอะไรที่ทำให้แฟนคลับที่มาดูเราหรือว่าแฟนคลับใหม่ๆอะไรเงี้ยดูเราไม่เบื่ออะไร
แปลกตาแปลกตานิดนึง
ใช่ก็แบบมองหน้าคนนี้แล้วไม่เบื่ออะไรเงี้ยไปมองปีที่แล้วกับตอนนี้เฮ้ยมันไม่เหมือนกันว่ะแล้วตอนอนาคตมันจะเป็นไงวะเขาก็อยากติดตามไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็พยายามทำตลอดอะไรเงี้ยทั้งเนี่ยทั้งเรื่องลุคด้วยครับแล้วก็เรื่องความสามารถด้วยเรื่องแบบร้องเพลงร้องเต้นอะไรเงี้ยก็พยายามพัฒนาให้ทุกคนดูแล้วไม่เบื่อกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็เดี๋ยววันนี้ไม่ได้มาแค่โชว์นี้
แน่นอน
น่าจะรู้แหละแต่ spoil นิดหน่อย แต่ว่าอีกโชว์หนึ่งอ่ะเราจะเป็น
spoil ได้ไงมันเป็นแผนการที่มีเสน่ห์
spoil เถอะว่าเขาเห็นเต็มทวิตเตอร์แล้วเมื่อวาน
เอาเหรอ
เออเดี๋ยวเราจะมาแบบเต้นแบบดุเดือดเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึง
แอบส่องมา อ่า
รู้สึกว่าตอนนี้มันเริ่มแบบ เริ่มร้อน ไม่รู้ทำเพื่ออะไรแต่อยากทำ
เออคิดอยู่เนี่ยเพื่อ
ใช่รู้สึกว่ามันเริ่มร้อนแล้วครับ
เออ เออทำยังไงดีอ่ะ
ก็เดี๋ยวจะไปชมโชว์
คือต้องถอดด้วยไหมหรือยังไง
ใช่เพราะว่าโชว์ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นโชว์ที่ดุเดือดมากๆเลย
อ่า
มันจะเป็น part เอ้ยไม่บอกดีกว่าว่ามันเป็น part อะไรแต่ว่าจะเป็นโชว์ที่ดุเดือดแล้วพร้อมกันหรือยังครับ ไม่พร้อมเลย เสียงไม่พร้อมเลยพร้อมกันหรือยังครับ ปาคุณส่งเข้าโชว์เลย
ฮะ <laughs> คุณพูดนู่นนี่มาอยู่ดีๆก็ส่งมา
ส่งเข้าโชว์เลยส่งเข้าโชว์
โอเคอ่ะ โอ้ไปไม่เป็นเลยครับผมก็สำหรับโชว์ต่อไปนะครับผมยิ่งใหญ่อลังการอย่างแน่นอนมาเป็นอีกแนวหนึ่งกับพวกเราเลยที่เมื่อกี้นี้เพิ่งโชว์ไปนะครับผมจะเป็นไงไปดูกันครับผม